สวัสดีค่ะ จากบทที่ผ่านๆมานะคะ เราได้เคยสร้างตัวนำทางโดยใช้ปุ่มหรือ button นะคะ มาสร้างตัวนำทาง แล้วเราก็เคยใช้ control ที่ชื่อว่า Binding Navigator มาสร้างเป็นตัวนำทางแล้ว ในวันนี้นะคะเราจะใช้ตารางนะคะเป็นตัวนำทางหรือ Navigator ซึ่งการใช้ตารางเป็นตัวนำทางนะคะ ก็เหมือนกับการทำงานกับฐานข้อมูลปกตินั่นแหละ ก็คือเราจะทำตาม block diagram นั่นเองนะ จากบล็อกเดิมเนี่ยเราจะมาสร้างตัวนำทางโดยใช้ตารางยังไง มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็มาสร้างแบบฟอร์มก่อนนะ โดยตัวของตารางนะคะ ให้ใช้ ListBox ทำพร้อมครูเลยนะคะ จากแบบฟอร์มนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแสดงรายชื่อพนักงานทั้งหมดที่ ListBox หนึ่งนี้นะคะ แล้วเมื่อเราคลิกที่รายชื่อที่ปรากฏอยู่ใน ListBox รายชื่อไหนก็จะให้แสดงรายละเอียดของพนักงานคนนั้นทางด้านขวามือนะคะ ก็คือนำมาแสดงที่ text box ต่างๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูขอตั้งชื่อ text box ใหม่ก่อนเนาะ จะได้สื่อความหมาย ตอนนี้มันเป็น text box หนึ่ง สอง สาม อันนี้ text box สำหรับแสดงรหัสพนักงานนะคะ text box สำหรับแสดงรหัสพนักงานครูขอตั้งเป็น text ไอ ดี text box ชื่อสกุล text name text box ที่อยู่ address text box เบอร์โทร phone โอเค มาเริ่มต้นเลย เราก็จะทำคำสั่งตามบล็อกไดอะแกรมบล็อกแรกก็คือส่วนของ เอส คิว แอล Connection เราจะ Connection หรือเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่เหตุการณ์ไหนดี โหลดมาเลยละกัน เพราะเมื่อโหลดมาปุ๊บ เราก็จะให้มันแสดงรายชื่อพนักงานเลย และเมื่อคลิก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 ทาง ListBox ก็ค่อยเปลี่ยนแปลงทางด้านขวานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดับเบิลคลิกไปเลยที่เหตุการณ์ Form Load แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะใช้คำสั่งฐานข้อมูลได้จะต้อง import class อะไรบ้าง import สอง class นี้นะคะ แต่เพียงพอไหม ไม่ ไม่พอ ทำไมล่ะ เพราะว่าเราต้องการแสดงรูปด้วย เราจะแสดงรูปจะต้อง import เพิ่มอีกหนึ่งคลาสจำได้เปล่า import system dot io เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับแสดงรูป มาเริ่มต้นจากการสร้าง เอส คิว แอล Connection นะคะสร้าง Connection เสร็จแล้วส่วนต่อไปก็เป็นคำสั่ง เอส คิว แอล หรือ เอส คิว แอล Command นะคะคำสั่ง เอส คิว แอล ในที่นี้คืออะไร เราจะแสดงข้อมูลพนักงานใช่ไหมคะ ข้อมูลพนักงานอยู่ที่ตารางไหน ลองเปิด Server Explorer ขึ้นมาดูก่อน ข้อมูลพนักงานนะคะ ก็คือตาราง Employee นะคะ เราจะนำข้อมูลที่ตาราง Employee ตรงนี้ ไปแสดงใน ListBox หนึ่ง เลือกข้อมูลจากตาราง Employee ก็ใช้คำสั่ง select star from employee เอามาทั้งหมดเลยเลือกข้อมูลทั้งหมดจากตาราง Employee นะคะ แล้วก็ส่งคำสั่งไปกับ Connection ที่เราได้สร้างไว้ตอนแรก หลังจากนั้นก็เป็นบล็อกไดอะแกรมในส่วนของ เอส คิว แอล Data Adapter และ Dataset ต่อเลย ในส่วนของ Dataset นะคะ เราจะไม่ประกาศไว้ภายในเหตุการณ์ Form Load เพราะว่าข้อมูลที่เรา fill เก็บไว้ เราจะต้องมาใช้ร่วมกับเหตุการณ์อื่นด้วยที่ไม่ใช่เหตุการณ์ Form Load เท่านั้น เพราะเมื่อเราคลิกที่รายชื่อพนักงานใน ListBox ข้อมูลทางด้านขวา หรือข้อมูลใน Text Box นั้นก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วย มันคนละเหตุการณ์กับเหตุการณ์ Form Load เพราะฉะนั้นตัวแปร Dataset เราก็จะประกาศเป็นแบบ private นะคะ ประกาศตัวแปร data เป็น private เรียบร้อย มาสร้าง data ในเหตุการณ์ form load ต่อเลยนะคะ fill ข้อมูลเก็บไว้ใน dataset ได้เลย ตั้งชื่ออ้างอิง อันนี้มันอ่านข้อมูลมาจากตาราง employee ครูก็ตั้งว่า m ละกัน ตอนนี้เราก็อ่านข้อมูลเรียบร้อยตามบล็อกไดอะแกรมเสร็จสรรพนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของเหตุการณ์ form load แต่มันนำข้อมูลมาแสดงผลใน list box แล้วหรือยัง ยังใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมาจาก data set ที่เราอ่านมาได้นะคะ เราจะนำไปแสดงผลที่ list box ในการนำข้อมูลไปแสดงผลที่ list box หนึ่งนะคะ ครูก็ใช้คำสั่ง for ในการวนรอบ โดยอ่านข้อมูลจาก dataset m นะคะ โดยวนรอบตั้งแต่รอบที่ ศูนย์ ไปจนถึงแถวทั้งหมดที่นับได้ลบไป หนึ่ง เพราะว่าเราเริ่มต้นแถวที่ ศูนย์ ถ้ามันมีข้อมูล สิบ อันก็จะเป็น ศูนย์ ถึง เก้า ถ้ามีข้อมูล ยี่สิบ อันก็เริ่มจาก ศูนย์ ถึง สิบเก้า นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นการเพิ่มข้อมูลไปแสดงผลใน list box เราจะใช้คำสั่ง dot item dot add นะคะ แล้วเอาข้อมูลอะไรเข้าไปเพิ่มที่ list box หนึ่ง ก็คือข้อมูลที่อ่านมาได้นะคะ แถวที่ ศูนย์ ก็คือเริ่มต้น ตั้งแต่แถวที่ ศูนย์ ไปจนถึงจบรอบนั่นเอง ในแต่ละครั้งเอาอะไรไป add คะ เอาคอลัมน์ first name ก็คือชื่อของพนักงาน มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ที่ตาราง employee เราต้องการเอาอะไรไปแสดงผลใน list box ถ้าเราต้องการนำชื่อไปแสดงผล เราก็ระบุ first name นะ แบบนี้อ่ะมาลองดูผลการทำงานก่อนสิ ว่า first name เข้าไปอยู่ใน list box แล้วหรือยัง เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากให้มันมีนามสกุลด้วยเราจะทำยังไง ตอนนี้มันมีแค่ first name หรือชื่อ ถ้าเราต้องการนามสกุลด้วยก็คือ last name นะคะ เราก็เพิ่มเข้าไปใน ListBox แบบนี้ เราก็ใช้เครื่องหมาย and นะคะ ในการเชื่อมข้อความกับตัวแปร หรือค่าที่อ่านมาได้จากฐานข้อมูลนะ เว้นวรรคสักหน่อย ระหว่างชื่อและนามสกุล ตอนนี้ใน ListBox เราก็จะมีชื่อและนามสกุลเรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ ตอน ตอนนี้เราก็มีชื่อและนามสกุลแสดงที่ ListBox แล้ว แต่เมื่อเราคลิกที่รายชื่อเราต้องการให้ข้อมูลที่ text box นั้นแสดงรายละเอียดของพนักงานคนนั้นด้วย เราจะต้องไปเขียนโค้ดที่เหตุการณ์อะไรเอ่ย ไม่รู้ก็ลองดับเบิลคลิกที่ ListBox เลย มันก็จะพาเรามาที่เหตุการณ์ default ของมันก็คือเหตุการณ์ select index change นะคะ ก็คือเมื่อค่า index หรือค่าที่เราเลือกนั้นเปลี่ยนไป ให้ text ไอ ดี แสดงข้อมูลจากไหน แสดงข้อมูลก็คือนำมาจาก employee ไอ ดี นะคะ ก็ระบุชื่อเขตข้อมูลนั้น แบบนี้ ครูใช้ฟังก์ชัน with นะคะ มาร่วมด้วย ก็เพราะว่าตรงนี้แทนที่เราจะระบุ data dot table m row ทุกอันเราก็เขียนแค่ครั้งเดียวนะคะ อันนี้ก็สามารถดูเพิ่มเติมได้จากสไลด์ก่อนหน้านี้ มาลองดูผลการทำงานสักอันหนึ่งก่อนก็ได้เนาะ ตอนนี้จะยังไม่ขึ้น เพราะว่าเราสั่งไว้ที่เหตุการณ์ select index change นะคะ อ่ะ เห็นไหม ได้รหัสแล้ว ตรงส่วนอื่นๆก็ทำเหมือนกัน ชื่อสกุลก็เอามาจาก first name last name เรียงต่อกันนะคะ ที่อยู่ก็คือ address และเบอร์โทรก็คือ home phone นะคะ ชื่อ text name เอามาจาก first name แล้วก็ last name นะคะ เพราะฉะนั้นในการเชื่อมตัวแปรครูก็ขอจัดรูปแบบตรงนี้ใหม่ first name ตัวแปรแรกนะคะ เว้นวรรคตามด้วย last name จบข้อความทดสอบการทำงานนะคะ เรียบร้อย ช่องที่อยู่มันไม่พอเนาะ เดี๋ยวไปขยับขยายนิดหน่อย แล้วก็ยังเหลือในส่วนของรูปภาพที่จะนำมาแสดงตรงนี้นะคะ ที่อยู่แสดงไม่พอ เดี๋ยวครูขยับตรงนี้ ส่วนของรูปภาพยังจำได้หรือเปล่า ในคลิปก่อนหน้าก็จะมีแล้วนะคะ ว่าการนำแสดงรูปภาพจากฐานข้อมูลมาใช้ต้องทำยังไงบ้าง ก่อนที่เราจะนำรูปภาพมาแสดงผลได้อย่างแรกก็คือจะต้อง import system dot io นะคะ มาหลังจากนั้นทำยังไง ระบุก่อนว่ารูปภาพที่เราจะเอามาแสดงผลน่ะเอามาจากไหน ดูที่ Server Explorer อีกครั้งนะคะ มันก็คือเขตข้อมูลที่ชื่อว่า Photo นะคะ ตัวแปรชนิดไบต์ที่เราประกาศไว้เอามารองรับ เขตข้อมูล Photo สร้าง Instance ที่เป็น Memory Stream เอาไปแสดงผลที่ Picture Box ถ้าไม่ได้ตั้งชื่อไม่ได้เปลี่ยนชื่อของ Picture Box ก็จะเป็น Picture Box หนึ่งนะคะ แสดงผลที่ไหนก็คือ property dot image เอารูปจากไหนมา เอามาจาก Stream ใช้งาน MemStream เสร็จแล้วก็ปิดให้มันด้วย เรียบร้อยมาทดสอบการทำงานนะคะ เรียบร้อยนะใช้ได้ ส่วน Picture Box มันแสดงรูปไม่เต็ม ทำยังไง ก็ให้ไปแก้ไขนะคะที่หัวข้อ Size Mode เรียบร้อยนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือการนำตารางนะคะ หรือ ListBox มาใช้เป็นตัวนำทางหรือ Navigator นะคะ ตัวนำทางหรือ Navigator นี้สามารถสร้างได้หลายอย่างนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าต้องการใช้อะไรเป็นตัวนำทาง อย่างตอนนี้ที่เราได้ทดลองกันไปก็มีการใช้ Button Binding Navigator แล้วก็ ListBox หนึ่ง ซึ่งแสดงรายชื่ออยู่ในรูปของตารางนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับการยกตัวอย่างการใช้งาน Navigator ก็คงมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันเรื่องใหม่ในครั้งต่อๆไป สวัสดีค่ะ